ลดนาข้าวล้านไร่ แลกเงินไร่ละ พันห้าถึงสองพัน ข้าวขึ้นราคาแต่เศรษฐกิจไทยยังไปไม่สุด กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอ นบข ลดพื้นที่ปลูกข้าวนำร่อง หนึ่ง ล้านไร่ ให้ชาวนาเปลี่ยนไปปลูกข้าวโพด ห้าแสนไร่ พืชตระกูลถั่ว ห้าแสนไร่ คนที่ยอมเปลี่ยนจะได้เงินจูงใจอย่างน้อยไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝั่งร้อยเอกธรรมนัสบอกมาตรการชะลอขายข้าวช่วยดันราคา ข้าวหอมมะลิขึ้นมาราว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน มีลุ้นแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟังดูเหมือนชาวนาน่าจะยิ้มได้ แต่ลองหันไปดูภาพใหญ่ของประเทศ สภาพัฒนารายงานว่าแม้ส่งออกยังบวก แต่เริ่มโดนภาษีนำเข้าของสหรัฐ และเศรษฐกิจโลกเสี่ยงชะลอ สรุปคือให้ลดนาข้าว เสี่ยงเปลี่ยนพืชปลูก และค่าจูงใจหลักพันต่อไร่ ในขณะที่เศรษฐกิจทั้งประเทศยังโตช้า หนี้เอกชนยังสูง ชาวนาต้องถามแทนกันทั้งประเทศว่า ระหว่างแบกความเสี่ยงบนแปลงนา กับเงินจูงใจไม่กี่พันต่อไร่ ใครได้ประโยชน์จริงที่สุดกันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทุกๆช่องทางของ นาดีดี ดอทคอม ไว้ด้วยนะคะ